สวัสดีเจ้า FC ทั่วโลกเลย วันนี้ นะ จริงๆบังคับตัวเองนะ ถ้าวันไหนบ่ออกกำลังกายก็จะไม่ได้ทำคลิป วันไหนทำคลิปก็แสดงว่าออกกำลังกาย ก็จะสามารถสอนคนอื่นได้ ก็วันนี้ วันอังคารที่ 11 สิงหา 2020 ที่อเมริกา แต่ว่าเป็นเช้าวันจันทร์ วันแม่ของเมืองไทยก็คือ 12 สิงหาเจ้า ก็พยายามทำคลิปกับพวกเราทุกวันเลยนะ ตอนนี้ก็ นอกจากเรื่องกระตุ้นให้พวกเราออกกำลังกายเป็นหลักแล้ว ก็คงคุยข่าวๆทั่วไป ความห่วงใยสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรอย่างพวกนั้นนะคะ คลิปนี้เอานี่ก่อนเลย วันนี้ก็ พวกเราจำ อาจารย์หมอแมทธิวได้ก่อคะที่อยู่ที่รัฐยูทาห์ ที่แม่มดไป นอนบ้านเปิ้นอะ เมื่อเดือนคริสต์มาสอะค่ะ ที่ไปกับพี่อ๋องอะ ก็หลังจากที่เปิ้น แบบว่า เปิ้นขอดูนะเจ้า ขอดูว่าสิ่งที่แม่มดทำเป็นยังไง รักษาทำอะไรยังไง เพราะว่าเปิ้นบ่เคยเห็นเนาะ อาจารย์หมอก็สอนอยู่ที่ยูทาห์แล้วก็เป็นนักวิจัยค่ะ มี สถาบันวิจัย บริษัทวิจัยเป็นของตัวเอง แล้วก็ตอนนี้ท่านมีชื่อเสียงมากๆเลย เพราะว่าท่านเป็นหัวหน้าทีมนะเจ้า รวมทั้งการเขียน งาน paper อย่างทุกอย่างเนี่ย ก็ ท่านได้ทำวิจัยเกี่ยวกับโควิดนะเจ้า เกี่ยวกับเลือด ที่มันเป็นลิ่มเลือด ในการ วิจัยคนที่เป็นโควิด แล้วก็ปรากฏว่าเปิ้นก็ ทำการวิจัยแล้ว คนที่เป็นโควิดส่วนมากนะเลือดมันแข็งและกลายเป็นลิ่มเลือด ซึ่งผลงานนี้ก็ได้ตีพิมพ์ ออกไป แล้วก็มีสื่อดังๆเอาไปลงนะคะ แม่มดจำได้ว่าเคย ส่งลิงก์เป็นภาษาอังกฤษให้พวกเราดู แต่ว่ายังไม่ได้แปลเลย เพราะว่างานมันค่อนข้างจะยาว แต่มาสรุปให้พวกเราคร่าวๆ วันนี้ก็ จริงๆตั้งแต่คุยกันประมาณ2 อาทิตย์แล้วค่ะ ว่าอาจารย์หมอเปิ้นอยากจะไปเมืองไทย เอามี plan ที่จะไปอบรมนะคะ ไปทำเคส ไป ทำงานวิจัย ร่วมกับทางประเทศไทย นั่นแหละก็ plan ไว้เดือนพฤศจิกายนนี้ แต่คราวนี้มันปัญหาก็คือจริงๆหมอแมทธิวเปิ้น plan ไปตั้ง 45 วันที่เมืองไทยนะเจ้า แต่ปรากฏว่ามันติดเรื่อง ที่ต้อง quarantine เนาะ14 วัน จริงๆมันไม่ใช่14นะ คือบินไปจากอเมริกาเนี่ย2 วันนับไปเลย เตรียมตัวออกเดินทาง 2 วันนะคะ พอไปถึงเสร็จแล้วเนี่ย คืนแรกเปิ้นมานับนะเจ้า อย่างไอ้ออกไปอะไปถึง4 ทุ่ม คืนของ4 ทุ่ม คืนข้ามคืนเนี่ย ที่ไปถึงวันแรกเปิ้นมานับ แล้ววันที่ออกเปิ้นก็มานับ สรุปแล้ว quarantine เนี่ยนับจริงๆ หัวกับท้ายที่ต้องเลยไปคือ 16 วัน เดินทางอีก2มันก็จะโดยเฉพาะบางคนที่อยู่อีกรัฐหนึ่งไม่ได้อยู่แคลิฟอร์เนีย อย่างอาจารย์หมอเนี่ยเปิ้นอยู่ยูทาห์เปิ้นต้องบินมาแคลิฟอร์เนียเพื่อจะขึ้นเครื่องไปเมืองไทย ฉะนั้นมันปาไปตั้ง 18 วัน 18 วันนะคะต้อง quarantine อ่ะ เออ ฮะก็เลยตอนนี้กำลังคุยกันอยู่จะเอาคุยกันอยู่เพราะเปิ้นอยากไปมาก อยากไปเมืองไทย เพื่อแม่มดก็จะทำงานวิจัยนะเจ้าเกี่ยวกับเรื่องของจะทำเรื่องส่งออกสมุนไพร เพราะว่าอย่างที่รู้โควิดกับเศรษฐกิจเนี่ย ตอนนี้คนเนี่ยกลัวเศรษฐกิจมากกว่าโควิด เพราะว่าเศรษฐกิจมันตายแล้ว มันพังมันพินาศไปทั่วโลก นี่เราไม่ต้องมานั่งพูดแล้วว่าประเทศไทย โอ้จะทำให้ประเทศไทยร่ำรวยอย่าง ตอนเนี้ยทำให้คนไทยอ่ะมีกินอยู่ให้ได้ ดูแลคนในประเทศไทยให้ได้ อันนี้คือสิ่งที่แม่มดคิด ก็พยายามดึงทีมงานที่มันเป็นแบบเปิ้นฮ้องว่าความสัมพันธ์ แบบ relation ส่วนตัวทั้งนั้นเลย ที่รู้จัก กันแบบส่วนตัวบ่เป็นทางการ แต่ตอนนี้แม่มดก็มี ทีมนะคะ พอมีทีมแบบ ทีมอาจารย์หมอหรือว่าทีมที่แบบชนหน้าเพราะแม่มดอยู่ข้างหลังใช่ไหมก็กำลังจะทำเรื่องต่อไปยังสถานทูตแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขของแต่ละประเทศหลายๆประเทศ เพื่อจะส่งออกสมุนไพรแล้วก็อาหารไทยเนี่ย ไปยังประเทศต่างๆ โดยใช้เรื่องของโควิดที่ประเทศไทยเราเนี่ยดูแลเรื่องโควิดได้เป็นอย่างดีนี่แหละค่ะนี่เป็นโครงการใหญ่ที่กำลังทำอยู่ยังได้มีอย่างก็จะมาอัปเดตให้กับพวกเราฟังบ่อยๆนะเจ้า